สวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับเราอยู่ที่ประเทศไทยนะฮะแล้วก็นี่คือไม้ ต้นแรกนะครับท่านผู้ชมไม้ฮวงหัวลี่ปลูกในประเทศไทยแล้วแซะกระพี้แบบนี้ท่านผู้ชมเนี่ยปกติเราจะเห็นที่เวียดนามใช่ไหมฮะวันนี้นะครับประธานบริษัทหงมู่เวียดนามก็คือเท่าแก่เจืองนะครับได้มาเยือนประเทศไทยท่านผู้ชมดูนะครับข้างหลังเนี่ย อันนี้ประเทศไทยทั้งหมดนะ ตัวนี้ปลูกที่อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายท่านผู้ชมเนี่ยสีนี่ถือว่าสุดยอดนะครับสีสวยงามมากท่านผู้ชม สีออกม่วงเลยนะนี่คือคุณภาพดีมากเท่าแก่เจืองบอกว่าไม้ที่ปลูกในเมืองไทยเนี่ยสวยกว่าในประเทศเวียดนามด้วยซ้ำท่านผู้ชมเนี่ยอันนี้แซะยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จเรียบร้อย ต้นนี้อายุเก้าปีเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าต้นอายุเก้าปีเนี่ยแซะกระพี้ออกเรียบร้อยเหลือเฉพาะแก่นไม้มันจะได้สักกี่กิโลนะฮะเดี๋ยวผมจะ เก็บข้อมูลนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม้ในเมืองไทยมันจะได้กี่กิโลกรัมนะครับอันนี้บอกเลยว่ากิโลกรัมละห้าร้อยถึงห้าพันบาทท่านผู้ชมอันนี้บริษัทหงมู่ซื้อแน่นอนนะครับแล้วก็ ต้นที่อายุสิบปีเนี่ย มูลค่าเพิ่มก็ต้นละราคาประกันขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทแน่นอนนะครับหนึ่งไร่หนึ่งล้านบาทนะครับปลูกหนึ่งร้อยต้นสี่คูณสี่เมตรเป็นระยะที่เหมาะสมที่สุดท่านผู้ชม ตอนนี้เรามีโครงการหนึ่งไร่หนึ่งล้านบาทนะครับหนึ่งไร่หนึ่งล้านบาทเนี่ยโดยบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ท่านใดที่อยากจะเข้าร่วมโครงการก็ติดต่อมาได้นะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ตอนนี้เราส่งไม้ไปยังประเทศเวียดนามสำเร็จแล้วนะครับอันนี้ก็คือไม้ท่อนแรกในประเทศไทยเลยที่แซะกระพี้แบบนี้นะครับถ่ายไว้เนี่ยเก็บไว้นะครับเป็นอนุสรณ์เลยนะครับนี่คือจุดเริ่มของไม้ฮวงหัวลี่อีกประมาณอ่าน่าจะเกือบยี่สิบล้านต้นนะฮะที่คนไทยกำลังจะปลูกกันอยู่เนี่ยกำลังปลูกกันแล้วแล้วก็กำลังปลูกเพิ่มประมาณยี่สิบล้านต้นท่านผู้ชมยี่สิบล้านต้นเนี่ย เราจะทยอยนะครับขนไปยังประเทศเวียดนามขนไปขายยังประเทศเวียดนามนำเงินกลับเข้ามาให้กับเกษตรกรไทยนี่คือความภาคภูมิใจของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับหงมู่ไทยแลนด์อยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรแน่นอนตลอดไปนะครับ หนึ่งไร่หนึ่งล้านบาทฝากไว้นะครับห้าไร่ห้าล้านบาทสิบไร่สิบล้านบาทอยากมีเงินออมก้อนโตในอนาคตสมัครเข้าร่วมโครงการเราได้เลยหนึ่งไร่หนึ่งล้านบาทบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ครับ